สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะฮะ เพิ่งได้รับวัสดุ ที่สั่งจาก Shopee ไปนะครับ เป็น พวงมาลัย McLaren GR3 นะครับ เดี๋ยวเรามา unpack พร้อมๆกันเลย ในกล่องก็จะมี อะไรไม่รู้กล่องเล็กๆอันหนึ่งเดี๋ยวดู ข้างในเป็นกล่อง นี่น่าจะเป็นตัวพวงมาลัย โอ้โห เจอแล้วครับ แกะพร้อมกันเลยแล้วกัน คัตเตอร์ไม่มี มีดปอกผลไม้นะ กล่องนี้เป็นบรรจุภัณฑ์ ที่เขียนว่า fanatec เนี่ยนะครับ ชื่อรุ่นมันเดี๋ยวดูชื่อรุ่นมัน เป็นโมเดลรุ่น CSL Elite Steering Wheel McLaren GT3 V2 นะฮะ กล่องมาแล้ว
อุ้ยน้ำเดือด
Fanatec CSL Elite Steering Wheel McLaren GT3 V2 นะฮะ ส่วนกล่องเล็กๆนี่คืออะไร ไหนวะเนี่ย ตรงนี้ครับ ไม่มีอะไรอีก อ๋อเป็นเหมือน Quick Release นะครับ แบบนี้ เรามาดูทีละอันเลย เป็น Quick Release อ๋อนี่จริงด้วยครับ ล็อกไม่ล็อก Quick Release ยังไงวะเนี่ย ไม่น่าใช่เป็นตัวล็อกมันเฉย แล้วก็มี
ไอ้เจี๊ยบกับไอ้พจน์ใส่ผ้าปิดจมูกตรง
คู่มือการใช้นะฮะว่าใช้ยังไงอ๋อ โอเค วางแล้ว เดี๋ยวเรามา แกะกล่องกันเลยครับ ให้ดูกล่องด้านหน้า ทำไมเขียน for Xbox วะ ประมาณนี้นะครับ แกะพร้อมกันเลยแล้วกัน มาไปเลย ในกล่องก็จะมี คู่มือพร้อมสติกเกอร์เล็กๆอันหนึ่ง น่าจะเอาไว้ติดที่ตัวพวงมาลัยพร้อมกับสติกเกอร์อ๋อเหมือนกันเลย เป็นชื้นนะครับ นี่ครับตัวพวงมาลัย ว้าว แกะจากกล่องเลยก็ได้นะ โอ้ สัมผัส ดีมากครับ ตัวพวงมาลัย ส่วนใหญ่ทำจากพลาสติกเลย นะครับ ตัวก้านนี้ เป็น PU ฉีดนะครับเป็นรอยฉีดอยู่ นะฮะตัวปุ่มกด ทำไมดูแข็งๆวะ Y X B A ปุ่ม Control อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนตัว กดซ้ายขวา อันนี้มี A B C D อันนี้มี 1 2 3 มันจะมีเลขอยู่ข้างล่างนะครับนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 11 12แล้ววนมา 1 ใหม่ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน1 ถึง 12 ตัวนี้เป็นจอ display นะครับ ส่วนตัวก้าน Paddle Shift ลักษณะเป็นก้านชิ้นเดียวกัน ฮะ โอ้ อันนี้ทำจากอลูมิเนียม น่าจะฉีดมาครับ ไม่ได้ขึ้นรูปด้วยการ machine ฉีดมา ส่วนตัวก้านนี้ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ทำจากพลาสติกครับ มีก้านนี้ทำจากอลูมิเนียม เป็นก้านชิ้นเดียว กดฝั่งนี้ปุ๊บ ฝั่งนี้กระดก กดฝั่งนี้ ฝั่งนี้กระดก เสียงดังเหมือนกันนะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย ส่วนตัวนี้ Remove with care Read quick guide อ๋อเขาบอกว่า ให้ถอดดีๆนะจ๊ะ อย่าให้มันหัก ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยตรงนี้ ถอดออกมาแล้ว มันเป็น อ๋อ มันเป็นเขี้ยวนี่เอง
ลุงฟ้าเปิดไฟรั้วให้หน่อย
นี่เป็นเขี้ยวครับ เป็นเขี้ยว เราปิดไว้ก่อน โอเค ตัวสินค้าก็ประมาณนี้นะฮะ น้ำหนักก็ เบาอยู่ วงก็ใหญ่ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาใช้เล่นร่วมกับ fanatec CSL Elite นะฮะ เดี๋ยวว่างๆผมจะรีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับ พร้อมกับพวงมาลัยตัวเดิมมัน คราวนี้พอเราเปลี่ยนพวงมาลัยเป็นตัวนี้แล้วเนี่ย เวลาเราจะดีขึ้นไหม ผมแค่อยากรู้แค่นี้แหละ แต่มีคนบอกว่าเวลาจะดีขึ้น เกี่ยวด้วยเหรอ หลบนิดนึงครับ ตอนนี้คุณภรรยามา ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองต่อดูก่อนแล้วกันครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกัน